แจ้งข่าวดีโอนเงินรอบที่สองแล้วนะคะ กลุ่มโชคดีรับเงินเข้าบัญชีกันวันนี้จะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้นะคะ เป็นการโอนเงินช่วยเหลือเข้าบัญชีผู้ที่มีสิทธิ์แล้วนะคะ วันนี้รอบที่สองแล้วค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐเลยนะคะนำมาแชร์ให้ฟังเป็นประจำทุกวัน ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะวันที่ สิบ มกราคมนะคะ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เปิดเผยนะคะว่าธกสเตรียมโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี ตามมติครม.เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ภายใต้กรอบวงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ในอัตราไม่เกินตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์นะคะจำนวน สองแสน ครัวเรือนค่ะ ทั้งนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นกำหนดการจ่ายรอบที่สองแล้วนะคะ ได้รับเพิ่มอีกจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน รายนะคะ เป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ธกสก็ได้โอนเงินไปแล้วนะคะจำนวนหนึ่งรอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยการโอนเงินดังกล่าวสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้แล้วกว่า หนึ่งแสน รายค่ะ เป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท สำหรับเกษตรกรนะคะ สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีนะคะ ผ่านบริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ได้เลยนะคะ ใครเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในวันนี้บ้าง เงินเข้าแล้วหรือยังนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสารอะไรกันอยู่บ้างนะคะ มาแชร์กันได้มาบอกกันได้เลยนะคะ เกดหาข้อมูลข่าวสารมาให้นะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ